กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความรู้สึกของตนเอง หลังจากที่ได้เล่นเกม Moonlight Blade Server ไทยของเวอร์ชัน CBT หรือ Closed Beta ไปนั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆแล้วกันนะครับที่ตัวของผมเนี่ยรู้สึกเมื่อได้เล่นเกมนี้แล้วกันนะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาอวยเกมนี้นะครับแต่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะโอเคครับต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าตัวของผมนั้นเป็น player หรือเป็นตัวของคนเล่นเกมที่ไม่ค่อยจะเน้นหนักไปในด้านของ gameplay สักเท่าไหร่นะไอ้คำว่าไม่หนักเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดจุดเล็กจุดย่อยการเคลื่อนที่แต่ละจุดแบบว่าให้มันได้ performance สูงสุดของตัวละครอะไรแบบนี้ครับผมไม่ได้ลึกถึงขนาดนั้นแต่เบื้องต้นเนี่ยครับผมก็พอแบบดู gameplay ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นแหละคำว่าไม่เน้นหนักเรื่อง gameplay ของผมก็ประมาณนี้นะครับแต่ถึงแม้ผมจะไม่ได้เน้นหนักไปทางด้าน gameplay เลยเนี่ยเวลาที่ผมตัดสินใจจะเล่นเกมไหนสักเกมนึงผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่คำนึงถึง gameplay ของเกมนั้นๆก่อนที่จะลงไปเล่นนะครับซึ่ง Moonlight Blade นั้นก็เป็นเกมที่มี gameplay เดียวกันกับที่ผมชอบเล่นครับซึ่งนั่นก็คือการที่เป็นเกมแนวแบบ MMORPG Open World ที่มีระบบการควบคุมที่ค่อนข้างครบครันครับ Moonlight Blade นะครับ gameplay ใน part ของการฟาร์มนั้นถ้าเกิดเราเบื่อที่จะควบคุมหรือเวลาตอนนั้นเนี่ยเราไม่ว่างที่จะมานั่งแบบควบคุมตัวละครของเราหรือจดจ่อควบคุมมือถือของเราอยู่ตลอดเวลาเราก็สามารถที่จะปล่อยให้ตัวเกมนั้นเนี่ย auto ได้ครับแต่หากเราตั้งใจที่จะผ่าน content หรือ dungeon ที่มีระดับความยากมากยิ่งขึ้นตัวเลือกที่จะใช้ระบบ auto นั้นจึงไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะควรที่จะเปลี่ยนมาเป็นควบคุมเองดังนั้นครับมันจึงค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากนักอย่างผมนะในตอนทำงานเนี่ยหากตัวผมอยากฟาร์มผมก็ปล่อยให้ตัวละครฟาร์มโดยใช้ระบบ auto ครับแต่ในตอนที่ผมว่างๆครับหากผมต้องการอยากจะผ่านระดับ content ที่มันมีความยากมากขึ้นโดย auto เนี่ยไม่สามารถผ่านได้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นบังคับเองครับซึ่งอย่างที่บอกอ่ะมันค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็เป็นระบบที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับผมอ่ะถัดมาครับใน part ของ gameplay ที่เป็นรูปแบบ PVP ต้องบอกเลยนะครับว่าส่วนตัวของผมนั้นหากจะเล่นเกมในรูปแบบที่เป็นการต่อสู้กับคนอื่นหรือ PVP กับเพื่อนหรือผู้เล่นคนอื่นๆหรือ PVP กันเองเนี่ยครับผมจะไม่ค่อยเล่นเกมประเภท MMO ครับผมจะเลือกไปเล่นเกมแนวประมาณว่า Naruto Shippuden จะเป็นพวก Tekken หรือเป็น Dragon Ball อะไรประมาณนั้นนะครับเป็นเกมที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันไม่ใช่ MMO แบบต่อสู้กันอย่างเดียวไม่ต้องวัดกันที่ของอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันครับการต่อสู้กันของเกม MMO เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแยกผู้เล่นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับระหว่างผู้เล่นที่มีเลเวลสูงกับผู้เล่นที่มีเลเวลต่ำซึ่งในเกม Moonlight Blade นะครับมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลเลยทีเดียวครับใน part ของ PVP หากใครนึกภาพไม่ออกแล้วก็ผมแนะนำให้นึกถึงการ PVP ของ Blade and Soul นะคือตัวของเกมนะครับเขาจะสเกลระดับของ stat แล้วก็ สเกลของระดับเลเวลของตัว skill ครับให้มันอยู่ในระดับใกล้ๆกันนะแต่คือมันก็จะมีบางส่วนนะครับที่ผู้เล่นเลเวลสูงก็จะได้เปรียบกว่านิดนึงตรงนั้นเนี่ยมันก็ไปวัดกันเอาใน rank ของ PVP ไงตรงนั้นก็เป็นข้อจำกัดนะครับแต่มันก็ค่อนข้างสมดุลแล้วก็ไม่ได้แบบว่าแตกต่างกันมากนะครับระหว่างผู้เล่นเลเวลสูงกับผู้เล่นเลเวลต่ำซึ่งเมื่อตัวผมเนี่ยนะครับได้ลองระบบ PVP ของ Moonlight Blade นะครับมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ค่อนข้างติดใจพอสมควรนะเพราะว่าเราต้องศึกษา combo skill ของแต่ละอาชีพให้รู้จริงๆอะครับเวลาอีกฝ่ายจะออกท่าเนี่ยหากเราไปศึกษามาแล้วเราก็จะรู้ครับว่าเฮ้ยอ๋ออีกฝ่ายจะออกท่านี้มาเราก็อาจจะสามารถเตรียมการรับมือหรือว่ามีการป้องกัน CC ของตัวละครได้นะครับมันเลยเป็นเกมที่ค่อนข้างมีความลึกพอสมควรเลยนะครับในด้านการ PVP เนี่ยสามารถไปแข่งขันกันเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยนะดังนั้นใน part PVP ผมจึงค่อนข้างชอบมากๆครับผ่านกันไปแล้วนะครับในส่วนของหัวข้อหลักๆหัวข้อแรกก็คือหัวข้อของ gameplay นะถัดมาครับจะเป็นหัวข้อที่2ซึ่งนั่นก็คือเนื้อเรื่องเกมในยุคนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าหากมีดีแค่ gameplay อย่างเดียวนั้นเนี่ยมันยากมากๆครับที่ตัวเกมจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ในระยะยาวๆโดยเฉพาะเกม MMO แล้วเราก็นะยิ่งแล้วใหญ่เลยครับถ้าเกม MMO ไม่มีเนื้อเรื่องเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันอยู่ยากมากๆนะในยุคสมัยนี้ถ้า setting โลกไม่ดีมีแต่ gameplay เกมเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเกมที่มีมิติการเล่นที่น้อยเอามากๆครับก็คือถ้าเกิดไม่เข้ามาฟาร์มก็ไม่มีอะไรทำแล้วอะไรทำนองนั้นนะโดยหากเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกแล้วก็เกม MMO นั้นเนี่ยจะเป็นเกมที่เน้นไปทางด้านของการฟาร์มเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วการฟาร์มไอเทมเนี่ยเราฟาร์มไปเพื่ออะไรคำตอบก็คือฟาร์มเพื่อที่จะทำให้ตัวละครของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นนี่เป็น point หลักของเกม MMO ใช่ไหมเราต้องการที่จะให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเท่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและเมื่อตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะเราจะทำอะไรต่อล่ะครับตรงนี้ผมมีให้2ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกก็คือการไปตบคนไอการตบคนเนี่ยมันก็คือการ PK นั่นเองนะครับซึ่งไอการ PK ก็เหมือนกับเป็นการเปิดแดงนะครับอย่างที่พวกเรารู้กันดีอะเนาะเป็นการเปิดแดงไปตีตัวละครตัวอื่นที่อ่อนแอกว่าเราหรือเราหมั่นไส้ใครแล้วก็เปิดแดงแล้วก็ไปตีคนนั้นให้มันตายไปซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับมันสนุกนะสำหรับคนที่มีตัวละครแข็งแกร่งแต่หากเราไปเปิด PK ไปเปิดหัวแดงแล้วล่ะแล้วเราไปตีเขาแต่เราแพ้ครับทำไงมันก็เราก็ต้องไปฟาร์มใหม่ <laughs> หรือไม่ก็ถ้าเกิดเราไม่ไป PK เนี่ยเราก็อาจจะไป PVP กับผู้เล่นคนอื่นๆเพื่อที่จะวัดความสามารถของตัวละครใช่ไหมล่ะครับเข้าอีหลอบเดิมครับหากไป PVP หากไป PK แล้วเราสู้ไม่ได้ล่ะเราจะทำอย่างไรตรงนี้แหละครับมันจะนำพาเราไปในทางเลือกที่2ทางเลือกแรกก็คือถ้าเกิดเราตัวละครแข็งแกร่งขึ้นเราก็จะไปตีกับคนอื่นใช่ไหมแต่ทางเลือกที่2นะครับถ้าเกิดเราฟาร์มแล้วเราแข็งแกร่งขึ้นเราจะทำอะไรต่อเราก็ไปฟาร์ม monster ในที่ที่มีระดับสูงขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมี cap level หรือ cap ของพลังรบสูงขึ้นไปอีกนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราฟาร์มไอเทมทั้งหมดมาเพื่อที่จะไปฟาร์ม monster ที่มีระดับสูงขึ้นอีกตรงนี้ผมมีคำถามครับแล้วมันจะต่างอะไรกับการฟาร์ม monster ก่อนหน้านี้ล่ะครับจริงไหมเพราะว่ามันก็ฟาร์มเหมือนกันน่ะแตกต่างกันตรงที่ monster ที่เรามาตีตัวเนี้ยมันเก่งขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นครับดังนั้นเนี่ยนะในความคิดของผมผมจึงคิดว่าตัวเกมจำเป็นที่จะต้องมีมิติของ monster หรือมีเนื้อเรื่องของตัวละครครับมันจำเป็นมากๆเลยนะครับในเรื่องราวของ story เนี่ยอย่างสมมติบางทีผมอยากจะไปตีบอสตัวหนึ่งแต่ไอ้บอสตัวนั้นมันเป็นบอสที่ไม่มีเรื่องราวอะไรพื้นหลังเลยเราก็ไม่อยากจะไปกำจัดมันใช่ไหมแต่ลองคิดภาพกลับกันครับถ้าบอสตัวนั้นมี story เรื่องราวแบบเฮ้ยแม่งเป็นจอมมารเป็นปีศาจร้ายที่กำลังลุกลานโลกใบนี้อยู่หากเราไปตีมันได้เนี่ยเราก็จะ drop ของดีๆได้แล้วเราก็จะช่วยโลกได้เป็น setting ของโลกที่ดูน่าสนใจกว่าเยอะเลยครับนี่แหละครับผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของ MMORPG ไปฟาร์มของมาอย่างเช่นดาบวิเศษเพื่อที่จะไปปราบจอมมารอะไรทำนองนั้นนะครับดังนั้นนะเนื้อเรื่องจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมากเลยครับในความคิดของผมนะซึ่ง Moonlight Blade ในรูปแบบภาษาไทยนั้นนะตอบโจทย์มากๆครับเนื่องจากมีเนื้อหาภายในเกมที่ดีเอามากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นบทของ NPC หลักหรือ NPC รองก็ล้วนแล้วแต่ทำออกมาได้น่าติดตามเอามากๆเลยครับและภาษาไทยเนี่ยผมต้องบอกเลยนะแปลออกมาเนี่ยคืออ่านแล้วอย่างอินเลยอะ <laughs> รู้เรื่องเลยนะว่าเฮ้ยตัวละครต้องการอะไรอยากได้อะไรแล้วเฮ้ยเนื้อเรื่องจะเป็นไปทางในทิศทางไหนคือเราอยากที่จะติดตามเนื้อเรื่องต่อไปอะครับมันเป็นอะไรที่น่าติดตามต่อนะตรงส่วนนี้ครับผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะได้บทประพันธ์ของปรมาจารย์กิมยงมาเป็น setting ของเรื่องราวก็ได้ครับเลยมีเนื้อเรื่องที่ออกมาดีขนาดนี้นะซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะบางคนอาจจะไม่ชอบเนื้อเรื่องธีมนี้นะครับบางคนเขาไม่ชอบดูหนังจีนบางคนไม่ชอบนิยายจีนนะครับบางคนไม่ชอบแนวนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นคนสายนิยายจีนกำลังภายในเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องจีนๆเนี่ยผมบอกเลยโคตรตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเรื่องราวใน Moonlight Blade นะครับมันเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับจีนกำลังภายในเลยนะครับบุญคุณความแค้นเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์เกี่ยวกับองค์กรลับที่ต้องการจะเป็นใหญ่ในยุทธจักรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยังเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับวิชาต่างๆที่เราจะได้รับในอนาคตด้วยมันเป็นอะไรที่โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับตรงนี้ขอวงเล็บเอาไว้นิดนึงนะครับตรงเนื้อเรื่อง NPC เนี่ยคือผู้เล่นเนี่ยครับสามารถจีบ NPC ได้นะตรงนี้เนี่ยคือเนื้อเรื่องดีมากๆเลยแล้วเราก็รู้ปุ่มหลังเนื้อเรื่องของ NPC ที่เราไปจีบด้วยไงมันเลยทำให้เราอินเพิ่มขึ้นไปอีกนะหัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อที่3นะในความรู้สึกของผมนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ performance ของเกมครับตรงจุดนี้ทางตัวเกม Moonlight Blade เนี่ยเป็นเกมที่มีภาพสวยมากๆนะเรียกได้ว่าสวยจัดๆเลยครับไม่แพ้เกม PC หลายๆเกมเลยทีเดียวนะอันนี้ผมไม่ได้อวยแล้วไม่ได้โม้นะคุณลองแบบว่าลองไปดูครับการปรับสุดของ Moonlight Blade เนี่ยคือมันสุดจริงๆครับอีกทั้งยังปรับไปได้สูงถึงรายละเอียดถึง 4K กันเลยนะดังนั้นครับภาพของเกมนี้มันเลยสวยมากๆโดยไม่มีข้อกังขาเลยนะแต่ไอการที่ภาพสวยเนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะครับเกมที่ภาพสวยขนาดนี้เนี่ยการที่จะรันเกมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดบนมือถือที่มีระดับกลางๆนะครับก็คือราคากลางๆนะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับตรงนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับตัวของผมเนี่ยทำการ stream นะครับจากมือถือที่มีราคาไม่ได้แพงอะไรผมใช้มือถือราคาไม่แพงครับใช้ของ Xiaomi นะต้องบอกแบบนี้ละกันเป็นแบรนด์จีนแล้วผมก็โหลดเกมนี้มาเล่นแล้วก็ stream ไปด้วยนะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเห็นก็ถือได้ว่าสนุกเลยทีเดียวครับเล่นแล้วไม่เบื่อแต่มันไม่สุดเพราะว่ามันปรับภาพได้ไม่สุดไงซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่เคยลองในเวอร์ชัน PC มาแล้วของเซิร์ฟไต้หวันนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับระหว่างบน มือถือที่มีระดับราคาไม่สูงมากแบบปรับภาพได้ไม่สุดกับ PC ที่สามารถดันประสิทธิภาพของเกมเกมนี้ให้มันสุดได้จริงๆครับผมก็คิดว่าตรงนี้เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมว่านี่มันก็ไม่ใช่ข้อเสียอย่างเดียวนะมันก็เป็นข้อดีด้วยครับหากเราอยู่นอกบ้านเนี่ยเราไม่มีทางที่จะเอาโน้ตบุ๊กหรือเอา PC ของเราเนี่ยเอาไปนั่งเล่นบนรถกระบะหรือเอาไปนั่งเล่นบนรถเก๋งเอาไปนั่งเล่นบนรถไฟมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเราอยู่นอกบ้านเราก็เล่นในมือถือครับอาจจะเสพอรรถรสของกราฟิกตัวเกมได้ไม่เต็มที่อันนี้ในมุมมองของคนที่มีมือถือระดับกลางๆราคากลางๆนะครับแต่พอถ้าเกิดเรากลับบ้านเนี่ยเราก็ไปเล่นบน PC ได้นั่นเองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Moonlight Blade มันเป็นเกม cross platform ยังไงล่ะแต่ปัญหาเนี้ยเราจะไม่เจอคนที่แบบว่ามีมือถือราคาที่มันแบบ high-end แบบ top tier ไปแล้วอะไรเงี้ยครับตรงนี้จะไม่เป็นปัญหานะแต่ผมว่ามือถือเรานั้นก็น่าจะเครื่องร้อนเหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะว่าเกมมันภาพสวยจริงๆเว้ยอันนี้ไม่ได้อวยลองไปดูตัวอย่างกันเอาเองก็ได้เลยครับคือแม่งของจริงนะประมาณนี้ฮะสุดท้ายนี้ครับสำหรับผมนะครับเกม Moonlight Blade เนี่ยเป็นเกมที่ผมค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวครับหลังจากที่ได้เล่นแบบเวอร์ชั่นของภาษาไทยนะครับมันเป็นเกมที่ครบครันเลยทีเดียวนะและผมยังคิดว่าผู้เล่นสายเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ควรจะพลาดเกมเกมนี้เลยนะครับเพราะว่ามันครบครันจริงๆครับอย่างที่บอกเนื้อเรื่องย่อยอื่นๆความสัมพันธ์ของตัวละครเนื้อเรื่องย่อยของ NPC setting โดยรวมของโลกใบนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสายเนื้อเรื่องทั้งนั้นเลยไปตามเก็บตามอ่านเนี่ยคุณจะได้รู้เนื้อเรื่องที่มันแบบลึกมากขึ้นแล้วก็เฮ้ยว่ะมันอิงมาจากนิยายไงทุกคนมันเลยแบบลึกแล้วก็สนุกไปกับมันได้ง่ายมากๆเลยนะส่วนในด้านของ gameplay เนี่ยผมต้องบอกนะครับว่ามันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลครับอันนี้ผมลองถามหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใน live stream ของผมหรือจะเป็นการถามนอกรอบเนี่ยคนที่เป็นผู้เล่นบางคนเนี่ยครับชอบที่เป็น action จ๋าๆไม่ให้มีระบบ auto แต่กลับกันครับบางคนก็ชอบให้มีระบบ auto สามารถให้เกมเนี่ยมันควบคุมตัวเองได้เพื่อที่เขาจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรแบบนี้ครับตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนนะครับแต่โดยสำหรับตัวผมนะผมว่ามันตอบโจทย์ในหลายๆด้านครับบางคนไม่ว่างที่จะเล่นแบบอยู่ในวัยทำงานเงี้ยคุณก็สามารถเล่นได้เว้ยโดยที่ไม่ต้องจมเวลากับมันไปมากเราไปทำงานมาเหนื่อยๆเงี้ยครับเราก็อยากจะเล่นเกมผ่อนคลายใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้อยากจะจริงจัง gaming อะไรขนาดนั้นอยากจะได้อะไรที่มันผ่อนคลายดังนั้นผมคิดว่าไอการที่มีระบบแบบนี้เข้ามาเนี่ยมันก็เลยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มนี้ด้วยนะอันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่คนทำงานนะนักเรียนด้วยนะครับเหล่านักเรียนที่จำเป็นที่จะต้องทำงานทำการบ้านอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ใช่ว่าจะมานั่งเล่นเกมตลอดเวลาใช่ไหมล่ะดังนั้นการมีระบบ auto ที่มันฟาร์มได้เนี่ยผมเลยคิดว่ามันโอเคนะครับซึ่งหากตัวเกม Moonlight Blade เนี่ยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วก็ผมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ไม่พลาดเกมนี้แน่นอนนะเวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยผมก็จะเป็นสายอ่านเนื้อเรื่องนะครับสำหรับใครที่อยากไปดูเนื้อเรื่องคร่าวๆหรือว่าเฮ้ยพี่เนื้อเรื่องมันสนุกจริงๆขนาดนั้นเหรอวะผมได้ทำการ stream ไว้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ stream ไว้คุณลองไปดูนะครับเนื้อเรื่องนะเป็นเบื้องต้นนะผมจะ stream โดยใช้มือถือเนี่ยเป็นตัวยิง stream ขึ้นมาแบบเป็นมือถือแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดี stream ผ่านมือถือครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยมันดราม่ายังไงเฮ้ยมันเป็นเหมือนกับเหมือนเราดูซีรีส์เรื่องนึงอ่ะมันเป็นยังไงที่ผมอธิบายเนี่ยมันเวอร์ไปไหม เกี่ยวกับด้านเนื้อเรื่องลองไปดูได้ครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องผมว่าน่าจะชอบนะแล้วก็เป็นสายยังไงเดียเป็นสายเนื้อเรื่องสายจีนกำลังภายในเงี้ยผมว่าน่าจะชอบครับโอเคนี่ก็เป็นความรู้สึกของผมทั้งหมดนะครับหลังจากที่ได้เล่น CBT ไปทั้งใน part ของ gameplay ใน part ของเนื้อเรื่องแล้วก็ใน part ของ Performance นะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกม Moonlight Blade บ้างได้เคยลองเล่นแล้วหรือยังหรือว่ารอให้เกมเกมนี้เปิดหรือไม่หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆคนอื่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยหากใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ